อ่ะนี่ก็คือ Red Iguana ที่แบบว่า เรามีนะฮะ กรงข้างๆคือกรงสีเขียวนะน้องๆก็กำลังโอเคนะครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่ะน้องๆครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้เก็บไข่อีกัวน่าไปแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับผมพี่ประสบปัญหาในการที่ว่าเราจะไปเก็บไข่อีกัวน่าแล้วก็ประสบปัญหาที่ว่าแม่อีกัวน่าเนี่ยมันขุดลงไปไข่ลำบากมากๆเลยนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยวเราไปดูปัญหานั้นดูดีกว่านะครับผมน้องๆว่ามันเป็นปัญหายังไงนะครับผมในกรงสีแดงนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมน้องๆฮะ เดี๋ยวเราไปดูกรงสีแดงนะตอนนี้คือแบบว่ามันอาจจะรกหน่อยนะครับน้องๆนี่ มีอย่างนี้เยอะแยะเลยเพราะว่า อ่าวันนี้เนี่ยพี่ก็ทำ โรงเรือนแคคตัสใหม่โอเคไม่ใช่ประเด็นนะครับผมน้องๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่กรงสีแดงนะครับผมว่ามันมีปัญหายังไงนะนะครับนี่ดูจากข้างนอกนะครับสลอนเลยนะ อ่ะ นี่นะครับ น้องๆสังเกตดูนะครับว่า อ่าดินที่เราใช้อยู่ตรงนี้มันแข็งมากๆนะครับ แล้วก็อ่าอีกัวน่าเนี่ยก็ไข่นะครับขุดไข่เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเนาะเดี๋ยววันนี้นะฮะน้องๆครับเราจะมาแก้ไขปัญหานี้กันนะครับ ภาพวันนี้อาจจะแบบว่าแตกๆหน่อยนะเพราะว่ามันเริ่มดึกละนะครับ โอเคนะครับผมน้องๆฮะวันนี้เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะฮะน้องๆจำอ่าทรายที่พี่ซื้อมาใส่อ่าบ่อเต่าได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้เนี่ยทรายมันก็อ่ายังมีเหลืออยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ทรายกองนั่นแหละนะครับผมเอามาเติมนะฮะใน อ่า กระบะไข่ของ Red Iguana ของเรานะครับผมเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะให้แม่ Red Iguana เนี่ยสามารถไข่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมไปเดี๋ยวน้องๆเนี่ยไปเป็นกำลังใจให้พี่ดีกว่านะครับผมในการขนทรายนะฮะช่วงนี้อ้วนมากเลยน้องๆนี่นะครับผมน้องๆฮะนี่ก็เป็นทรายที่เราจะเอาไป ใช้ในการเติมนะครับผมให้กระบะไข่อีกัวน่านะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆเนี่ยทยอยขนลงไปใส่นะครับผมดีไม่ดีเนี่ยคืนนี้อาจจะมีการไข่นะแค่การคาดคะเนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทำไมเราถึงจะต้องใช้ทรายนะครับผมจากครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ใช้ดินนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่างบมันหมดนะครับ มีอะไรก็พี่ก็ขุดๆใส่ให้มันแบบว่าได้ไข่ไปก่อนนะเดี๋ยวเราวันนี้เรามีทรายแล้วก็เอาทรายไปใส่นะครับผมมาปรับปรุงกรงกันนะครับนี่นะครับผมน้องๆฮะเราก็ค่อยๆทยอยตักนะครับผม เออขยันหน่อยน้องๆเออแล้วก็เอาไปใส่นะครับ โอเคนะครับผมน้องๆฮะตอนนี้คือร้อนมากๆเลยนะฮะก็ได้มานิดๆหน่อยๆนะครับผมพอที่จะแบบว่าเออ ให้เขาเนี่ยได้ ขุดไข่นะฮะตรงนี้ นี่เห็นไหมเออเป็นทรายแบบทรายก่อสร้างนะครับผมน้องๆซึ่งการที่แบบว่าเราใช้ทรายก่อสร้างนะครับผม มันทำให้แบบว่าพื้นเนี่ยอ่าพื้นผิวที่ อีกัวน่าน่ะจะลงไปไข่นะครับผมมันร่วนซุยนะครับผมทำให้อ่า มันสามารถเก็บไข่นะครับแล้วก็ไข่เนี่ยมันสะอาดกว่าเพราะว่าตอนที่ อ่ายังไงดีตอนที่อีกัวน่ามันไข่เนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะมีเมือกนะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมันเป็นดินล้วนๆเนี่ยไข่มันจะแบบว่าสกปรกมันจะดินมันจะติดนะครับผมน้องๆเสร็จแล้วปุ๊บเรามาเปลี่ยนอ่ะมาใช้ทรายนะครับผมทรายมันอาจจะเป็นแบบเป็นเม็ดๆนะแต่ว่ามันทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็มันเก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าพอสมควรเลยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะน้องๆอ่ะ เวลาอีกัวน่าลงไปไข่เนี่ยมันก็สะดวกกว่านะครับผมเวลาแม่อีกัวน่ามันไปขุดไปคุ้ยเนี่ยนะครับผมมันเหมือนกับว่า มันจะสบายกว่านะน้องๆก็ยังไงนะครับผมก็ลองเลือกดูดีกว่านะครับผมว่าจะใช้วัสดุอะไรอาจจะใช้ขุยมะพร้าวก็ได้นะนะครับผมแต่พี่ยังไม่เคยลองนะเออก็ใช้ทรายก่อสร้างตอนนั้นอ่ะใช้ดินเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมคือ มันไม่มีงบละนะครับเออก็หมดไปแบบว่าหลายตังค์อยู่แล้วก็มันมันหมดพอดีอ่ะนะครับมันหมดที่กรงสีเขียวพอดีเสร็จแล้วปุ๊บมันมันทรายมันหมดแล้วก็เราก็เลยเอาดินมาเติมนะฮะก็ใช้มาประมาณสามปีแล้วตอนนี้คือดินมันแน่นมากๆนะครับสงสารแม่อีกัวน่านะก็เลยแบบว่าอ่าเปลี่ยนมาใช้ทรายดีกว่านะครับผมน้องๆอ่ะนี่ก็คือ Red Iguana ที่แบบว่า เรามีนะฮะ กรงข้างๆคือกรงสีเขียวนะน้องๆก็กำลังแบบว่าขุดไข่อยู่นะครับ นะ นี่ก็เป็นเรด นะครับ นี่ก็มีพ่อใหญ่นะน้องๆช่วงนี้ไปใกล้เยอะไม่ได้นะเพราะว่า อีกัวน่าจะเครียดนะครับแล้วก็ จะค่อนข้างมีปัญหากับไข่นะครับ อ่ะนะครับน้องๆนี่จะเป็นภาพมุมกว้างนะเป็นโซนอีกัวน่าแล้วก็จะเป็นโซนของไข่นะครับผมก็เดี๋ยวก็ลอง เนี้ยก็เกลี่ยๆนะครับให้มันเต็มๆแต่จริงๆแล้วอ่ะน้องๆเดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวแม่อีกัวน่ามันก็จะมา อ่าเกลี่ย ของมันเองนะครับแล้วก็จะลงไปไข่เนาะนะครับ อ่ะ โอเคนะครับน้องๆนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประโยชน์กับพวกมือใหม่นะครับผมในการหัดเพาะอีกัวน่ากันนะครับผมก็สำหรับพี่ก็คือไข่ทุกปีก็ตื่นเต้นทุกปีนะครับผมก็ยิ่งมือใหม่ก็อาจจะตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น ก็ลองไปเลือกอ่าวัสดุเพาะวัสดุรองนะครับ ให้เขาขุดดูนะครับผมว่าเรามีกำลังมากน้อยแค่ไหนจริงๆทรายมันก็ไม่ได้แพงหรอกนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมช่อง B By Bank Channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอกันด้วยนะครับผมคลิปอาจจะมาเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้มาตรงเวลานะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาลูกอีกัวน่าอยู่นะครับผมก็อีก สาม เดือนนะฮะก็จะมีจำหน่ายนะครับผมทั้งเขียวทั้งแดงแล้วก็ทั้งอัลบิโนอีกัวน่านะครับผมก็เอาไปแบบถูกๆให้เอาไปขายต่อกันเลยนะครับผมพี่ใจดีนะโอเคบ๊ายบายนะครับ